สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
คนก็มองว่า สุดท้ายเราก็เป็นจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า ว่านายกที่แท้จริงของประเทศไทยเนี่ยก็คือคุณทักษิณชินวัตร อันนี้ผมว่าเราเลิกพูดกันได้แล้วนะ คนที่มีตาคนที่มีหูคนที่มีสมองก็มองออกว่า สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย Good Morning ครับ ก็หวังว่าทุกคน ได้พักผ่อนนะครับสนุกสนานกับการที่ได้เล่นสงกรานต์ ก็ขอชมนะ ปีนี้เป็นปีสงกรานต์ที่ผมว่าคึกคักที่สุด นะครับดูดีงานจัดดี ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ว่าองค์การท่องเที่ยวนะครับคุณฐาปนีนะคุณกลางนะจัดได้ดีมาก รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวนะครับบริหารได้ดีมาก นักท่องเที่ยวมาเพียบนะ ก็ดีนะครับก็เป็นสิ่งที่ น่าชื่นชม ทุกคนนะครับที่ได้มี การร่วมในการจัดงานคราวนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ไม่ได้พักผ่อน ต้องมาช่วยดูแลพวกเราในภาวะที่พวกเราออกไปสนุกสนานกัน จะเป็นคนเสิร์ฟจะเป็นคนกวาดถนน จะเป็นคนทำอาหาร จะเป็นคน ส่งอาหารแกร็บ จะเป็นตำรวจ นะครับทุกคนเลยนะครับที่ เขาเสียสละ ในการที่มาดูแลพวกเรานะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน สงกรานต์นี้ผมพูดได้เต็มปากครับผมว่าเป็นสงกรานต์ที่ประสบความสำเร็จมากแสดงความยินดีกับรัฐบาล นะครับแสดงความยินดีให้กับทุกคนที่มีการเกี่ยวข้องแล้วก็ หวังว่าท่านเองก็สนุกนะครับ แต่ในช่วงสงกรานต์นะครับข่าวก็ไม่ได้เงียบไป เรื่องใหญ่ก็คืออะไรท่านนายกเศรษฐา ได้ไปเยี่ยมนะครับแล้วก็ไป รดน้ำคุณทักษิณชินวัตร ก็อย่างที่บอกนะครับคนที่ชอบก็ ไม่ว่าอะไร คนที่ไม่ชอบก็ด่ากันเช็ด สำหรับผมผมอยากเป็นกลางนะ คุณเศรษฐาแน่นอนเขาเป็นคนที่นับถือคุณทักษิณ คุณทักษิณเองก็เป็นคนที่ไว้ใจคุณเศรษฐามากจนถึงให้เป็นนายกเลย ไอการที่เขาจะไปดูแล ให้เกียรติผู้ใหญ่เนี่ย ถ้ามองกันแฟร์ๆนะก็ไม่เป็นสิ่งที่ผิดอะไร ผิดแต่ไม่ผิดหรอก คำถามคือเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแค่นั้นเนี่ย นะครับ ก็มองได้สองอย่าง ก็คือคุณทักษิณเขาเป็นประชาชนคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ คนอยากไปนับถือเขาก็ไป อีกฝ่ายหนึ่งก็มองได้ว่า อย่าลืมนะครับท่านนายกคุณทักษิณก็ยังเป็นนักโทษอยู่นะ แล้วก็เป็นคนที่มีคดีเยอะ ถึงคดีจะถูกปลดไปแล้วก็ยังมีคดีนู่นคดีนี่ คำถามไม่ใช่ว่าผิดหรือถูกหรอกครับคำถามคือว่าเหมาะสมไม่เหมาะสม อันนี้เป็นการพิจารณาของ ประชาชนแต่ละคน ท่านนายกเขาคิดว่าเขาเหมาะสม ก็ ต้องวางแล้วก็ปล่อยให้เขาไปในทางที่เขาคิดว่าเหมาะสม นะครับ แน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งคือว่าไม่ใช่ท่านนายกคนเดียวที่ไป ดำน้ำใช่ไหมดำน้ำแบบ นะครับ ท่านนายก แต่รัฐมนตรีหลายคนมาก บินไปเชียงใหม่ นะครับทำให้ท่านนายกเศรษฐาอยู่หัวหินเหงาเลย ไม่ใช่โทษทีคุณนายกเศรษฐาเหงาเลย หลายคนก็มองว่า สุดท้ายเราก็เป็นจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า ว่านายกที่แท้จริงของประเทศไทยเนี่ยก็คือคุณทักษิณชินวัตร อันนี้ผมว่าเราเลิกพูดกันได้แล้วนะ คนที่มีตาคนที่มีหูคนที่มีสมองก็มองออกว่า คุณทักษิณคุณเศรษฐาทำงานร่วมกัน อย่างดีมากเป็นปี่เป็นขลุ่ย แน่นอนคุณเศรษฐาเขาชัดเจนแล้วเขานับถือให้เกียรติคุณทักษิณ ไอ้เรื่องที่ว่า คุณทักษิณอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่ามันก็ต้องวางกันบ้างแล้วนะเพราะว่า มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับประเทศไทยมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ ในการที่ อำนาจมันมีจริงนะครับงั้นอำนาจตอนนี้ก็คือคุณทักษิณเขายังใหญ่อยู่ที่สุดเขาเป็นพรรคของเขาอ่ะเพื่อไทยเป็นพรรคของเขาอ่ะ งั้นรัฐมนตรีจะบินไป รดน้ำเขาก็เป็นสิ่งที่อย่างที่พูดนะ ผิดเขาไม่ผิดหรอก เหมาะสมหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับ อีกเรื่องที่ผมอยากพูดนะเพราะผมก็โดนโจมตีเยอะนะเรื่องนี้ ผมตกใจนะผมโดนโจมตีหนักขนาดนี้ ทอมโดนด่า คือเรื่องแจก10,000 บาทเนี่ย ผมก็พูดตลอดนะผมไม่คิดเลย ว่าการที่จะเอาเงิน500,000 ล้านมา ใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิด ผมเพียงบอกว่าใช้ถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย คือคนเราเนี่ยนะเวลาเราไปกู้เงินที่แบงก์เนี่ย หรือเราใช้เงินเนี่ย เราใช้เพื่อการลงทุน ลงทุนเพื่ออะไรเพื่อต่อยอดเพื่อต่อยอด ผมติเพียงแค่เนี้ย ว่าเงิน500,000 ล้านมาเนี่ยแล้วมาแจกเนี่ยให้แต่ละคน10,000 บาทเนี่ย มันต่อยอดตรงไหนต่อยอดตรงไหน ผมอดคำถามไม่ได้ครับบางคนที่ด่าผมเนี่ยบอกว่าโอ้ยคุณทอมมันรวยมันไม่รู้หรอกคนจนลำบากแค่ไหน10,000 บาทมีความหมายผมไม่เถียงครับผมว่า10,000 บาทมีความหมาย แต่ผมขอถามกลับนะพวกที่ด่าผมหรือว่าผมเนี่ย ว่าผมไม่เข้าใจคนจนเนี่ย เขาให้คุณเป็น10,000 บาทเนี่ย คุณจะใช้สักกี่วันสักกี่เดือน คุณต้องเอาไปซื้อของ นะครับในร้านที่ตอนนี้เราก็ชัดเจนแล้วว่ามันอำนวยให้ใคร แล้วเมื่อของอันนั้นหมดแล้วแล้ว10,000 บาทคุณหมดเนี่ยแล้ว10,000 บาทข้างหน้ามันมาจากไหนอะ ก็มาจากการที่คุณต้องรอ เป็นขอทานไปเรื่อยๆนะครับคือการลงทุนในนี้มันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้าง ชัดเจนนะครับ ไปแล้วโอเคไปจ้ะ เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างชัดเจน คือลงทุนให้กับพรรคเพื่อไทย ลงทุนในการที่อยากซื้อใจประชาชนที่อยากได้เงิน10,000 บาทนี้ ทุกคนมีตาทุกคนมีหูทุกคนมีสมองมองแค่นี้ออกครับแล้วก็ว่าช่างแม่งมันไม่สนใจ เขาอยากให้เงินกู้ก็เอา ผมไม่เถียงครับ แต่เขามาซื้อคุณนะ แปลว่าค่าของคุณเนี่ยมีเพียงแต่10,000 บาทเอง อันนี้ผมไม่เห็นด้วย ถ้าท่านนายกจะปรับนิดนึงนะ เอา500,000 ล้านนี่มาเอาครึ่งนึงอาจแจกครึ่งนึงให้คนจนจริงก็แล้วกัน อีกครึ่งนึงบอกเอามาลงทุน สร้างถนนหนทาง สร้างงานให้คนทำ สร้างงานให้คนทำ10,000 บาทที่ในอนาคตก็จะได้กันไปเรื่อยๆเพราะคนจะมีงานทำคนจะมีศักดิ์ศรี ผมผิดไหมครับตรงนี้สำหรับคนที่ด่าผมนะว่าผมไม่เข้าใจคนจน ผมเข้าใจคนจนครับ ผมอยากให้คุณเลิกเป็นคนจน ผมอยากให้คุณมีงานทำ เพื่อให้ประเทศชาติพัฒนา ไม่มีใครในโลกนี้แหละครับถึงคนจนเองเนี่ย ก็จะไปกู้เงินมา เพื่อมา ซื้อเสียง เขากู้เงินมาเพื่อมาซื้อบ้าน มาลงทุนมาสร้างธุรกิจ แต่นี่เราจะกู้เงินมา เพื่อมาแจกอันนี้ผมไม่เห็นด้วยแค่นี้ถ้าผมผิดก็ผิด แต่ว่ามองแค่นี้ครับ สำหรับคนที่ด่าผมนะคิดดูดีๆ คุณจะเหมือนกับอะไรอ่ะมันก็ยาเสพติด เขาให้ยาเสพติดคุณกินวันนี้คือ10,000 บาท เพื่ออะไรเขาหวัง ว่าคราวหน้าคุณก็ต้องการยาเสพติดการแจกอีก แล้วถ้าคุณอยากแจกอีกคุณก็ต้องมาเลือกเพื่อไทย ชัดเจนครับไม่ต้องพูดซ้ายขวากันเลย แต่ว่าอยากให้นายกเนี่ยมองนิดเดียว อย่าแจกยาเสพติด ยาแก้ไขปัญหาเลยดีกว่า ยานี่ก็คืออะไรลงทุน อย่าแจกสร้าง อย่าแจกจ้างผมพูดแค่นี้ นะครับไม่ใช่ผมไม่เข้าใจคนจนนะเพราะผมเข้าใจคนจนดีกว่ารัฐบาลนี่อีกนะ ว่าคนจนส่วนมากเนี่ย นะครับว่าคนจนส่วนมากเขามีศักดิ์ศรี เขาไม่อยากเป็นขอทานหรอก นะครับเน็ก ขึ้นไปบนห้องนะเปิดเก๊ะออกมาเก๊ะที่มีนาฬิกาเพราะว่ามันมีเงินอยู่เอามาให้หมดเลยเงินบาทนะมีเรา 6-7 หมื่นบาท เก็บเงินไว้ในตู้เดี๋ยวต้องเอาลงมา ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยอยากมีงานทำ สังคมเราอยากมีงานทำเอาเงิน ครึ่งหนึ่งเนี่ย ไปสร้างอนาคตให้เยาวชนเราดีกว่าไปสร้างอนาคตให้กับเด็กที่จบใหม่ดีกว่า แจกไปหมดแจกปุ๊บแจกปุ๊บหมดปั๊บครับแจกปุ๊บหมดปั๊บ ผมถึงไม่เห็นด้วยนะครับงั้นใครจะด่าผมก็ด่ามาแต่ผมไม่เห็นด้วย แล้วผมเชื่อว่านายกเศรษฐาเนี่ยก็คงไม่มีทางหรอกตอนนี้ท่านดูแลแสนสิริเนี่ย ที่จะไปกู้เงินออกมาเพื่อมาสร้างคอนโดและแจกฟรีให้คนไม่ได้ คุณเศรษฐาคงกู้เงินออกมาเพื่อมาสร้างคอนโดต่อเพื่อลงทุน เพื่อขายให้คน ก็แค่นั้นนะครับก็ นี่เรื่องนี้นะ เรื่องตำรวจบิ๊กสองบิ๊กตอนนี้ก็ดูเงียบๆแต่ก็ยังไม่เงียบนะครับเพราะตอนนี้นะครับอย่างที่ผมได้ข่าวจากวงในมานะ มันมีเรื่องยาเสพติดเกี่ยวข้องด้วย เพราะมีบิ๊กคนหนึ่งนะครับ บิ๊กคนหนึ่ง ไม่ใช่บิ๊กที่เป็นเพื่อนกับทนายตั้มนะ แต่บิ๊กอีกคนหนึ่ง กำลังมีเรื่องที่ฟังแล้ว เศร้ามาก คือเรื่องยาเสพติด ไม่ใช่ว่าท่านค้ายาเสพติดนะ แต่มันมีคดีคดีหนึ่งนานมาแล้วแต่ไม่นานมากนะ ที่ทางท่านเนี่ย ได้อำนวยนี่ที่ผมฟังมานะถ้าผมผิดอย่าบอกผมหมิ่นใครนะแต่เป็นข่าวที่ทนายก็บอกผมคนในตำรวจเองก็บอกผม มันเป็นคดีที่ท่านเนี่ยได้อำนวย ให้เคลียร์ของ ผ่านทางภรรยา พอเคลียร์ออกมาแล้วเนี่ยปัญหาใหญ่คือของอันนี้มันกลายเป็น ยาเสพติดขึ้นมา ถามว่าท่านรู้เรื่องไหม คงไม่รู้เรื่องหรอกว่าเป็นยาเสพติด ตอนนั้นก็เลยหลุด เพราะมีผู้ใหญ่ลงมาช่วย แต่มันชัดเจนว่าของที่เคลียร์ออกมาเนี่ยมันคือยาเสพติด คำถามก็คือว่าคุณไปช่วยเคลียร์ของเถื่อนเนี่ยคุณไม่รู้ว่าเป็นยาเสพติดเนี่ยแต่มันกลายเป็นยาเสพติดขึ้นมาเนี่ยคุณผิดไหม อันนี้สังคม ศาล หลายคนก็ต้องมาพิจารณากันว่า เรื่องนี้จะจบยังไง นะครับแต่นี่เป็นเรื่องที่กำลัง ปุ๊บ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 ร้อนอยู่แล้วก็ต้องดูว่า จะโดนเรื่องนี้ด้วยอีกหรือเปล่า เอาเรื่องต่างประเทศบ้างนะเพื่อให้ความรู้นะครับให้ข้อมูลนะ ในอเมริกานะครับก็มันมากเพราะอะไร เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอเมริกา200กว่าปีแล้วนะ ที่มีอดีตประธานาธิบดีของอเมริกา คุณโดนัลด์ทรัมป์ กำลังนั่งอยู่ในศาล เพื่อรับคดี การโกงการเลือกตั้ง นะครับครั้งแรกของเขา คดีนี้คืออะไร ถ้าฟังตามข้อมูลของคดีนะโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย นะครับ ตอนที่ภรรยามาลาเนียทรัมป์เนี่ยเพิ่งคลอดลูกได้อาทิตย์หนึ่ง ก็ไปคบชู้กับดาราโป๊ชื่อว่ามิสสตอร์มี่แดเนียลส์ ก็ไปมีอะไรกัน มีเซ็กส์กัน แล้วไม่ใช่สตอร์มี่คนเดียวนะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแคเรนแมคดูโก ในเวลาเดียวกันใกล้ๆเคียงกัน ข่าวตอนนั้นมันจะหลุด ก่อนเขาจะเลือกตั้ง2 อาทิตย์ก่อนจะเลือกตั้งข่าวมันจะหลุด เขาก็บอกว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้สั่งทนายของเขาชื่อมิสเตอร์ไมเคิลโคเอน ให้ไปจ่ายเงินปิดปากสตอร์มี่แดเนียลในวงเงินราวๆ5 ล้านบาท คำถามก็คือว่า ไอการที่ไปจ่ายเงินปิดปากเนี่ยเพื่อไม่ให้ข่าวนี้ออกมาเนี่ย มันไปกระทบการโกงเลือกตั้งหรือเปล่า นี่คือคดีที่กำลัง พิจารณากันอยู่ที่ศาลในนิวยอร์ก ถ้าทรัมป์ผิดทรัมป์จะโดนเข้าคุกเนี่ย10 ปีเลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะทรัมป์ก็บอกไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงคนนี้เลย ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าจะไม่มีได้ยังไง นะ ก็คุณจ่ายเงินฉันมาทำไมถ้าไม่มีอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็ทำให้เห็นว่า อเมริกาเนี่ย อดีตประธานาธิบดีเขายังไม่ไว้หน้าเลยนะ แต่จริงๆแล้วจะมาบอกว่าอเมริกาดีกว่าเก่งกว่าเมืองไทยนี่ก็ไม่ได้ เพราะก็ยังมีคนที่รักโดนัลด์ทรัมป์เยอะมาก ที่บอกไม่จริงไม่จริงเป็นเรื่องที่การเมืองการเมืองการเมือง ฟังแล้วคล้ายๆกับเมืองไทยนะ ก็ทำให้ผมได้บทเรียนอย่างหนึ่ง มันเปลี่ยนใจคนที่เชื่อเนี่ยไม่ได้ เมื่อเขาเชื่อแล้วเนี่ยเขาเชื่อ จะเลวจะแย่จะชิบหายยังไง เมื่อเขาเชื่อเราก็จะเชื่อ งั้นบทเรียนให้ชีวิตนะครับ พยายามอย่าเปลี่ยนใจคนที่เขาเชื่ออะไรเลย พยายามเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เราเปลี่ยนใจคนอื่นไม่ได้หรอกแต่เราเปลี่ยนพฤติกรรมของเราเองได้นะครับนี่ก็เรื่องใหญ่ แน่นอนครับอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการ ทะเลาะกันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน เรื่องนี้ยังไม่จบนะ เรื่องนี้ยังไม่จบ แล้วผมส่วนตัวเนี่ยผมส่วนตัวแหละคนถามว่าแล้วมันกระทบยังไง กระทบคนไทยยังไง ผมส่วนตัวเมื่อเช้าเนี่ย 9:18 น.ได้โทรศัพท์จากกองทุน นะครับที่เขากำลังจะมาซื้อหุ้นผม300 ล้าน เดี๋ยวนี้ work กันมา3 อาทิตย์แล้วนะ บอกว่าเดี๋ยวหลังจากสงกรานต์แล้วทำเอกสารกันให้จบกัน เมื่อเช้าเขาโทรมาเขาบอกคุณทอมครับ we're very sorry ขอโทษทีนะ แต่เดียว300 ล้านเนี่ยขอชะงักไว้ก่อน ขอยุติไว้ก่อนไม่ได้ให้เลิกนะ แต่ขอชะลอไว้ก่อนจนกว่าทางกองทุนเราเนี่ยจะดูสถานการณ์โลกให้ออก ว่าจะรบกันไหมจะอะไรกันไหม เพราะตอนนี้ไม่มีกองทุนไหนเลย ที่กำลังจะปล่อยเงินก็แปลอะไรครับ ตลาดหลักทรัพย์ในเมืองไทย ชิบหายแน่ ขณะคนก็บอกอ้าวเห็นว่าน้ำมันจะขึ้นไงเพราะยังไม่ขึ้น น้ำมันไม่ขึ้นตอนนี้ก็เพราะว่าการ ต้องการของน้ำมันเนี่ยกับ supply ในโลกเนี่ยมันยัง เท่าเทียมกันอยู่งั้นน้ำมันยังไม่ขึ้น แต่รอดูสิครับถ้าอิสราเอลยิงจรวดเข้าไปในอิหร่าน อีก 4-5 วันเนี่ยน้ำมันไปเลยครับ น้ำมันไปเลย งั้นนอกจากกองทุนทั่วโลกเงินทั่วโลก ยุติการลงทุน น้ำมันก็จะขึ้น นักท่องเที่ยวก็จะลดน้อยลงเด็ดขาด เพราะสายการบินพอน้ำมันขึ้นตั๋วเครื่องบินก็ต้องแพงขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือโลจิสติก เรือที่ต้องนำน้ำมันแก๊สนะครับสินค้าจากยุโรปมาเมืองไทยเมืองไทยไปอเมริกาไปยุโรป พวกเรือบรรทุกแพงเนี้ยพวกเนี้ย กระทบหมด ก็สินค้าจะแพงขึ้น นะครับเมืองไทยจะโดนสองเด้งเลยนะคือโดน การกระทบจากสงครามอิสราเอลกับอิหร่าน กับแน่นอนครับตอนนี้กำลังกระทบพม่ากับเมืองไทยอยู่ อันนี้ก็น่าอันตรายมาก เพราะเรื่องนี้ก็ยังไม่หยุดนะยังไม่ยุตินะ ถึงข่าวเราจะเงียบนะครับแต่คนไม่เงียบวันนี้บ้านผมเนี่ยมีพม่าเนี่ย นะครับ ลูกๆหลานๆเนี่ย ผมก็ต้องเปิดใจอะนะ มาอยู่กับเรา10 คนเดี๋ยวจะพาเขาไปทำให้มันถูกกฎหมายกันให้หมด ทำได้ยังไงครับ มันเป็นลูกของ แม่บ้านผมอะ เขาก็ร้องไห้ทุกวัน ผมบอกเอามาอยู่ที่นี่กันแล้วกันเดี๋ยวทำใบให้ ตอนนี้นะครับชาวพม่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยประสบความ เสียหายรุนแรงมาก ประเทศไทยมีบทบาทยังไงได้ครับอย่างที่ผมบอกนะประเทศไทยเป็น พี่ใหญ่ของพม่า เราเป็นกลางอ่ะผมไม่เถียง แต่เราก็มีวิธีที่จะให้พม่าเนี่ยเขาเข้าใจ ว่าต้องหาวิธียุติเรื่องนี้เหมือนกันจนกว่าประเทศไทยเดี๋ยวประเทศไทยมันจะชิบหายไปมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ต้องฝากนะ เรื่องอื่นๆนะครับที่มันเอาข่าวดีมั่งก็แล้วกันข่าวดีมั่งก็แล้วกันนะ ในโลกเรานะว่ามีอะไรดีมั่ง นะครับ คิดไม่ออก ตอนนี้มีแต่ข่าวร้ายขอโทษทีครับที่ไม่มีข่าวดี จะมีอะไรแล้วจะ ฝากไปให้ ตอนนี้ก็ผมพูดได้อย่างนึงครับระมัดระวังดูแลกันดีๆนะครับแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัว ขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ